เรียกได้ว่าเป็นอีกดาราหนุ่มหล่อโดยความสามารถและยังเป็นพิธีกรชื่อดังที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับกันต์ กันตถาวรที่เป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถและอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลังเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบและเดินแบบตลอดจนถ่ายโฆษณาและเป็นดีเจจากนั้นหนุ่มกันเข้าวงการเป็นนักแสดงจากบทร้ายจนคว้ารางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมอีกด้วยทั้งนี้หนุ่มกันได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงทรัพย์เป็นอย่างมากส่วนธุรกิจของหนุ่มกันจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่าหนุ่มกันเข้าไปเป็นที่นั่งกรรมการบริษัทหลายที่กันเลยทีเดียวค่ะเช่นบริษัทกันเองจำกัดโดยมีรายชื่อหนุ่มกันเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทุนจดทะเบียน1ล้านบาทบริษัทกันเองจำกัดโดยมีรายชื่อของหนุ่มกันเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจบริการพิธีกรและงานโชว์ทั่วไปนักร้องนักแสดงตลอดจนการแสดงตามที่สาธารณะต่างๆปัจจุบันทุนจดทะเบียน1ล้านบาทต่อมาบริษัทกันพลอยแอนด์เดอะเบบี้จำกัดโดยมีรายชื่อของหนุ่มกันเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินกิจการด้านความบันเทิงปัจจุบันทุนจดทะเบียน1ล้านบาทเป็นต้นนอกจากนี้ยังพบว่าหนุ่มกันเคยมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเอกชนสถานพยาบาลรับคนรักษาคนไข้และผู้ป่วยภายใต้ชื่อบริษัทสกินบุฟเฟ่คลินิกจำกัดเรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้ทั้งหล่อด้วยและเก่งรอบด้านอีกด้วยค่ะ